You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะค่ะเดี๋ยวเราคุยกันในแง่ของราคาหมูราคาไก่ในประเทศกันก่อนแล้วกันนะคะเริ่มด้วยหมูก็ต้องยอมรับว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างเร็วนะคะในช่วงประมาณ ปลายเดือนธันวานะคะถ้าเทียบกับช่วงเดือนช่วงกลางเดือนธันวาที่เรามีการรายงานเนี่ยมันมีการปรับขึ้นมานะคะ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ เก้าสิบสอง บาทต่อกิโลนะคะเป็น ราคาที่ถือว่าสูงสุดในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะคะสาเหตุหลักเนี่ยเป็นเรื่องของ supply ที่ออกมาน้อยนะคะในขณะที่ความต้องการในการบริโภคเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนะคะในช่วงปีใหม่เนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะหลังจากที่เรามีการผ่อนปลนมาตรการต่างๆนะคะก็เลยทำให้เห็นราคามีการเด้งขึ้นไปอยู่ที่ เก้าสิบสอง บาทนะคะอันนี้ส่งผลดีกับผู้ประกอบการในตลาดนะคะอย่าง CPF นะคะที่มีธุรกิจหมูเนี่ยพอชั่นค่อนข้างใหญ่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะแต่ว่าดีอาจจะดีไม่สุดเท่าไหร่เพราะว่าในส่วนของธุรกิจหมูในต่างประเทศเองเนี่ยยังถือว่าค่อนข้าง slow down นะคะอย่างในจีนเนี่ยราคาหมูที่จีนเนี่ยมีการปรับลดลงไปประมาณสัก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากรายงานรอบที่แล้วนะคะมาอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า หยวนนะคะยังเป็นผลกระทบจากในแง่ของ demand ที่ยังไม่ค่อยได้ฟื้นตัวได้มากนักในขณะแต่ว่าข้อดีก็คือว่า supply ที่ออกมาในตลาดเนี่ยชะลอลงนะคะจากเรื่องของ output ที่มาจากการทำงานในโรงฆ่าสัตว์ออกมาได้ได้น้อยลงในช่วงฤดูหนาวนะคะที่เวียดนามก็เหมือนกันนะคะในเวียดนามเนี่ยการบริโภคเริ่มมีการปรับตัวดีขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีผลกระทบจากการจากโควิดในแต่ในบางพื้นที่นะคะก็เลยทำให้ consumption ไม่ได้ดีนักนะคะมีการปรับลดลงไปจากรอบที่แล้วอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะประมาณประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะโดยรวมแล้วเนี่ยก็ราคาหมูที่ปรับขึ้นมาดีขึ้นในประเทศเราเนี่ยส่งผลดีต่อผู้ประกอบการหมูอย่าง CPF นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะคะเพราะว่าธุรกิจต่างชาติยังและธุรกิจหมูในต่างประเทศยังไม่ได้ยังไม่ได้เห็นการฟื้นตัวนะคะซึ่งปัจจัยเนี่ยมันจะค่อนข้างต่างกันนะคะก็อย่างที่เรียนไปส่วนราคาไก่นะคะยังทรงตัวอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะคะเอ่อที่ สามสิบเก้า บาทต่อกิโล สามสิบเก้าจุดห้า บาทต่อกิโลนะคะเอ่อถือเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะยังเป็นเรื่องของที่ supply เองก็ยังค่อนข้างตึงตัวในขณะที่ demand ก็มีการฟื้นตัวตามภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องช่วงฤดูกาลเช่นกันนะคะอันนี้เนี่ยจะส่งผลดีกับทั้ง จี เอฟ พี ที และ CPF ที่มี portion ในธุรกิจไก่พอสมควรด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ส่วนราคากุ้งเองมีการ correct ลงมาจากที่ก่อนหน้านี้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปค่อนข้างสูงนะคะทำ new high ในช่วง สองถึงสาม ปีเหมือนกันนะคะก็อาจจะมีการชะลอการบริโภคลงไปเพราะว่าก็ถือเป็นสินค้าที่มี มูลค่าค่อนข้างค่อนข้างสูง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยยังถือว่ายืนอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะเป็นบวกกับโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยยังยังถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีและสามารถทำกำไรได้ในของในส่วนของผู้ประกอบการอย่าง CPF แล้วก็ ที ยู นะคะ ในขาของ feed นะคะในส่วนของราคาถั่วเหลืองแล้วก็กากถั่วเหลืองรวมไปถึงน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย มีการ rebound ขึ้นมาในจากการรายงานรอบที่แล้วนะคะเพราะว่า มีความกังวลจากในแง่ผลกระทบของภัยแล้งที่บราซิลที่อาจจะส่งผลกระทบต่อ output ของถั่วเหลืองในระยะถัดไปได้นะคะแต่ว่าการปรับขึ้นมาสังเกตว่าไม่ได้เยอะมากนะคะในระดับประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ soybean oil นะคะแล้วก็ soybean นะคะมี soybean meal ที่ ขยับขึ้นมามากหน่อยนะคะประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ ผู้ผลิตอาหารสัตว์ได้นะคะก็คือต้นทุนอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าเราคิดว่า ทิศทางในระยะถัดไปอาจจะไม่ได้ไม่ยังยังดูประเด็นเรื่องของ output จาก ยู เอส นะคะที่อาจจะทำให้ตลาดคลายกังวลลงเรายังไม่ได้คิดว่าราคาพวก soybean หรือถั่วเหลืองหรือว่า กากถั่วเหลืองเนี่ยจะมีทิศทางที่ปรับเป็นทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะก็โดยภาพนี้เนี่ยเราเรามองว่า sentiment ในระยะสั้นเป็น positive กับ ที วี โอ นะคะ ค่ะก็อาจจะสรุปภาพสำหรับพวกราคาผลิตภัณฑ์ต่างๆประมาณนี้ค่ะบอม
ครับแล้วพี่ทิพย์มองว่าหนึ่งเลยคือจากที่พี่ทิพย์สรุปมาทั้งหมดเลยอะครับเล่นหุ้นตัวไหนครับพี่
ค่ะเออเราชอบ จี เอฟ พี ที เป็น top pick มากที่สุดเราคิดว่า outlook ในทั้งในแง่ของราคาแล้วก็ product เอ่อเรื่องของการฟื้นตัวของกำลังการผลิตเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนในปีหน้านะคะแต่ว่า trading idea ในระยะสั้นเนี่ยก็ก็จะมีเอ่อ ซี พี เอฟ ที่ที่ได้ benefit ด้วยเช่นกันเพราะว่าการ spike ขึ้นของราคาในในในระยะสั้นเนี่ยน่าจะเป็นบวกกับกับความสามารถในการทำกำไรในธุรกิจหมูในประเทศได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าเนื่องจากว่ามันมันค่อนข้างมีราคาหมูที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างกระทบกับผู้บริโภคในวงกว้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าหน่วยงานภาครัฐนี่ก็จะเข้ามาดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดเราเข้าใจว่าก็จะมีการพูดคุยนะคะนัดนัดประชุมกันเนี่ยในในในช่วงประมาณปลายสัปดาห์นี้นะคะวันศุกร์จากกระทรวงพาณิชย์ที่จะเข้ามาดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราอาจจะต้องจับตาอีกปัจจัยหนึ่งว่า มันจะทำให้ราคาสามารถยืนต่อได้นานหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะต้องหรือว่าจะมี supply ราคาถูกจากต่างประเทศที่ถูกกว่านะคะเข้ามาช่วยลดผลกระทบนะคะแต่ว่าในในมุมมองของพี่เนี่ยคิดว่าถ้าดูโดย demand supply แล้วเนี่ย ยังไงเนี่ยราคาหมูคงยืนในระดับสูงไปจนอย่างน้อยก็ถึงตรุษจีน นี้คือก็คือประมาณหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อยเนี่ยค่อนข้างแน่นะคะ
พี่ทิพย์ครับแล้วถ้าราคาหมูราคาไก่ยืนแบบนี้เนี่ยนะครับแมคโครหรือแม้กระทั่งบางบริษัทที่ตอนนี้ acquire Tesco ไปแล้วเนี่ยนะครับ Lotus เนี่ยนะครับบวกหรือลบครับ
ใน short term ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้บวกมากนักนะคะเพราะว่ากำลังซื้อผู้บริโภคไม่ได้ดีมากแล้วก็มีมีมีข่าวออกมาเหมือนกันว่ารัฐบาลก็ขอความร่วมมือในการในการที่จะพยายามพยุงราคานะคะแต่ว่าถ้าในระยะในระยะถัดไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้ากำลังซื้อค่อยๆฟื้นตัวเนี่ยผู้ประกอบการในส่วนของ retail เนี่ยถ้า ราคาต้นทุนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะสามารถทยอย pass through ให้กับผู้บริโภคได้อะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะมีก็แค่ short term นะคะแล้วก็จะค่อยๆ easing ขึ้นในระยะถัดไปค่ะ
โอเคได้ครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค เรามาต่อกันสำหรับตัวพี่ปุ๊สำหรับ outlook พลังงานในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ sector ใหญ่สุดของ SET Index บ้านเรานะครับ สวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับครับก็สำหรับตัวพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับเรายัง
เชิญเลยครับ
maintain ตัว neutral view สำหรับตัว energy sector นะครับเรายังเชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวยาวๆเนี่ยน่าจะปรับตัวลดลงนะครับในปีนี้นะครับ ถึงแม้ว่าไอตัว demand supply version ล่าสุดเนี่ยมันจะ imply ได้ว่า demand supply มัน tight ขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะว่า demand มันถูก revise up ขึ้นนะครับแต่ว่าในเชิงของตัว global crude market เนี่ยภาพยังคง confirm นะครับว่ามันจะกลายเป็น surplus นะครับตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะทำให้ในแง่ inventory เนี่ยของของโลกนะครับน้ำมันของโลกเนี่ยมีการปรับตัวขึ้น ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับโดยในส่วนของปิโตรเคมเนี่ยนะครับเรายัง maintain negative view เหมือนเดิมนะครับเพราะเราเชื่อว่า ยังไม่ถึงจุด bottom นะครับของของ down cycle ในรอบนี้นะครับ down cycle ในรอบนี้เนี่ยจะ bottom แถวๆปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย spread น่าจะยังเป็นแนวโน้มขาลงในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอตัวที่มีความเสี่ยงตัวความเสี่ยงตัวสำคัญเนี่ยก็คือโอไมครอนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรายังรอดูอยู่นะครับว่ามันจะกระทบ demand ยังไงนะครับของพวก oil แล้วก็ petrochemical product นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มี scenario หลาย scenario นะครับ โดยเรามีการปรับใน paper นี้เรามีการปรับราคาน้ำมันขึ้นเล็กน้อยนะครับจาก หกสิบหก เหรียญในปีนี้นะครับขึ้นเป็น หกสิบเก้า เหรียญนะครับก็จะค่อนข้างแฟลตจากปีที่แล้วก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อยู่ที่ หกสิบเก้า เหรียญนะครับอันนี้คือน้ำมันดิบดูไบ เรายังเชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะปรับตัวลงในค่าเฉลี่ยเนี่ยจะเหลือ หกสิบสาม เหรียญในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอันนี้เหมือนเดิมเรามีการปรับไอตัว จี อาร์ เอ็ม ลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีเอฟเฟกของเรื่องโอไมครอนแล้วก็เดลต้าทำให้ ไอ อี เอ เนี่ยมีการ revise ไอตัว regional demand ลงนะครับจากเดิมที่คาดว่าจะโตประมาณ สาม ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้เนี่ยเหลือแค่ สองจุดสาม ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย จี อาร์ เอ็ม ก็ยัง ถูก revise down ลงเล็กน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยัง confirm ภาพว่ามันยังเป็น up trend อยู่ แล้วก็จะเข้าสู่ up cycle เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนเดิม นะครับ ปิโตรเคม spread เนี่ยเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วก็คือน่าจะ เป็นขาลงนะครับแต่ว่าด้วยราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยราคา พี อี เนี่ยอาจจะสูงกว่าที่คาดไว้ก่อนหน้านะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับสักประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบเหมือนเดิมนะครับตัว พี อี จี spread เนี่ยจะเป็นตัวที่ถูก revise up ขึ้นนะครับ สิบห้ ห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยเป็นผลมาจากค่า freight rate นะครับที่ยืนได้ดีกว่าที่เราคาด
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราคิดว่าพอสิ้นสุด ปีหรือว่าไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ย freight น่าจะลดลงแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ freight rate น่าจะยืนได้ตลอดทั้งปีครึ่งปีแรกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็เลยมีการ revise ไอ้ตัว P E T spread ขึ้นเพราะว่า P E T เนี่ยมันเป็น import parity ส่วนในเรื่องของ scenario นะครับเราแบ่งออกเป็นสาม scenario นะครับก็คือ base case นะครับก็คือเราเชื่อว่า Omicron เนี่ย impact เนี่ยค่อนข้าง limit นะครับประเทศส่วนใหญ่ยังเปิดประเทศอยู่นะครับแล้วก็ราคาน้ำมัน soft ลง ในใน environment แบบนี้เนี่ยคนที่ได้ benefit นะครับก็จะมีพวก พี ที จี โอ อาร์ นะครับแล้วก็ พวก เอส พี อาร์ ซี แล้วก็บางจากนะครับก็คือ ในแง่ของตัว ล็อกดาวน์ไม่เกิดขึ้นนะครับในใน scenario นี้ oil demand ยังคง healthy นะครับส่วน scenario ที่สองก็คือ worst case ก็คือตรงกันข้ามนะครับก็คือว่า โอไมครอนเนี่ยทำให้เกิดการล็อกดาวน์นะครับไปทั่วโลกตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างพิสูจน์ชัดนะครับว่าในช่วง wave แรกเนี่ยตัวที่ราคาหุ้น resilient มากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นพวก conglomerate นะครับก็คือ บริษัทพลังงานขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นปตท เอส ซี ซี นะครับรวมถึง ไอ วี แอล นะครับส่วนเคสสุดท้ายนะครับก็คือ Blue Sky Case หรือว่า Impact ไม่มีเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ย Economic Recovery เนี่ยยัง แข็งแกร่งกว่าที่เราคาดนะครับ ภาพตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย ไม่ปรับตัวลดลงครับอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว global oil demand เนี่ยน่าจะทำให้ในเชิงของสผนะครับรวมถึง refinery ทั้งหมดเนี่ยน่าจะ benefit นะครับไม่ว่าจะเป็น เอส พี อาร์ ซี Thai Oil บางจากและ Esso ด้วยด้วยสาม scenario นี้เนี่ยเราก็ต้องมาหา จุดเหมาะสมนะครับสำหรับ recommendation นะครับของเรานะครับว่าควรที่จะ อยู่แบบไหนนะครับควรที่จะ risk return ตรงไหนน่าจะเหมาะสมสุดนะครับตอนนี้เนี่ยเราเชื่อว่า base case กับ worst case เนี่ยนะครับมีความที่จะ likely มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแนะนำนะครับ เอส พี อาร์ ซี นะครับกับปตทนะครับ พี ที ที เป็น top pick นะครับรวมถึง พี ที จี นะครับสามตัวสำหรับกลุ่มพลังงานนะครับเราเชื่อว่าในแง่ของล็อกดาวน์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบเห็นในช่วงสั้นนะครับแต่ว่า ความกลัวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่ petrochemical เนี่ยนะครับ ไอ วี แอล เนี่ยเราเลือก ไอ วี แอล เข้ามาเป็น top pick ของเรานะครับ key สำคัญหลักๆก็คือรอดู Impact ของ Omicron นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยเราอยากให้ดูในเรื่องของ policy ของ government ในเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันด้วยนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อ Retail Oil Operator นะครับถ้าสมมุติว่ามีการต่อ extend ออกไปหลังจากเดือนกุมภานะครับไอตัวพวก
อืม
Retail Oil Operator อาจจะมีการฮิต ถูกฮิตได้นะครับ
ครับ
ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับบอมครับ
อืม โอเคครับอ่ะผมว่าสไลด์นี้ค่อนข้างสนใจนะแล้ววันนี้พี่ปุ๊ถือโอกาสทำเป็น presentation ในฝั่งของตัว PowerPoint ให้ดูง่ายนะครับนักลงทุนของกสิกรไทยก็สามารถติดตามได้หรือว่าจะเป็น cap screen หรือว่าขอจากผู้ดูแลการของท่านได้นะครับพี่ปุ๊มาดูไอ้เคสตรงนี้นิดนึงคืออันนี้ผมเห็นด้วยกับพี่ปุ๊เลยว่าว่าผมว่า worst case อะตัดไป นะครับคือเดี๋ยวผมแชร์กับนักลงทุนก่อนนะครับว่าจริงๆเคสแต่ละเคสที่เรามองไว้เนี่ยอ่า impact ของพี่ปุ๊เนี่ยมันจะถือว่า impact โดยตรงต่อ Set Index ด้วยเพราะว่าเขา weight น้ำหนักเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเป็นเคสธรรมดาหรือ base case หรือออกเป็นแบบแย่หน่อยเป็น worst case หรือว่าเป็นดีสุดเลยเป็น blue sky case นะครับไอ้คำว่าเคสแต่ละเคสเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราไม่นับในแง่ของ retail operator ในบ้านเราเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ดูการล็อกดาวน์ในบ้านเรานะครับมันดูการล็อกดาวน์ในต่างประเทศทั่วโลกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งหลักๆเลยก็คือจีนยุโรปอเมริกานะครับแล้วก็ supply ในฝั่งของตัวตัว OPEC นะครับ หลักๆเลยเนี่ยผมแชร์ของคุณนิดนึงนะครับว่าถ้าใครจำได้เนี่ยนะครับเราดูจากสถานการณ์ สามสี่ wave ที่ผ่านมาเราเห็นพัฒนาการในการล็อกดาวน์ที่เบาบางลงเรื่อยๆนะครับหรือว่าถ้าจะพูดได้เห็นภาพเลยเนี่ยคือการล็อกดาวน์ wave หนึ่งเนี่ยอันนี้โดนเต็มๆโดนแรงสุดนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะโดนทั้งภาคผลิตและภาคบริการนะครับความหมายเลยคือภาคผลิตเนี่ยรถยนต์ commodity น้ำมันทุกอย่างเนี่ยขนคนออกจาก plant หมดเลยท่าเรือทุกอย่างขนคนออกหมดนะครับเลยทำให้รอบๆนั้นเนี่ยผลกระทบในแง่ของทั้ง service ที่โดนล็อกดาวน์ภัตตาคารร้านอาหารทุกคนอยู่บ้านและภาคผลิตเนี่ยโดนล็อกดาวน์กันหมดนะครับแต่มาใน wave ถัดมาคือ wave ที่สองเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าภาค บริการเนี่ยก็โดนล็อกดาวน์เกือบหมดนะครับในขณะที่ภาคการผลิตเนี่ยเริ่มไม่ได้โดนล็อกดาวน์ละนะครับแล้วมาใน wave สามอันนี้ wave สามพูดได้เต็มปากเลยคือภาคผลิตเนี่ยไม่ได้โดนเลยภาคบริการก็โดนบ้าง wave สี่เช่นเดียวกันนะครับเราประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยก็อาจจะพูดได้เลยว่าภาคผลิตเนี่ยก็ดำเนินการผลิตต่อทุกอย่างหมดส่วนภาคบริการก็จะ soft ลงเรื่อยๆนะครับเช่นอาจจะมีการล็อกดาวน์เป็น cluster เช่นล็อกดาวน์เฉพาะโรงเรียนนะครับล็อกดาวน์เฉพาะร้านอาหารบางส่วนล็อกดาวน์เป็นรายจังหวัดนะแต่ถามว่ามันจะเป็น whole lockdown ไหมไม่เพราะฉะนั้นจากหลายๆเรื่องที่เราพูดมารวมถึงสถานการณ์ในฝั่งของการพัฒนาวัคซีนนะครับแล้วก็การพัฒนายาเนี่ยนะครับรวมถึงเรื่องของการเตรียมเกิด herd immunity เนี่ยนะครับเราเชื่อว่า worst case เนี่ยตัดเลยนะครับผมเชื่อว่าภาพใหญ่เนี่ยผมพูดผมผมผมเชื่อว่า worst case จะตัดไปก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ likely ว่ามันจะอยู่ใน base หรือว่า best case เท่านั้นเองนะครับอันนี้คือภาพรวมอธิบายเห็นภาพก่อนนะว่าเออเวลาเราแบ่ง best case worst case อะไรอย่างเงี้ยเราแบ่งจากอะไรยังไงก็คือหลักๆเลยคือตามเศรษฐกิจนี่แหละแล้วก็ตาม demand ของน้ำมันที่ว่า demand น้ำมันส่วนหนึ่งมันมาจากภาคผลิต demand น้ำมันส่วนหนึ่งมันมาจากภาคบริการนะครับอันนี้ก็คือให้เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภาคการผลิตไม่ได้โดนปิดแล้วเราเชื่อว่าโอไมครอนจะไม่ได้ทำให้ภาคการผลิตโดนปิดเราเชื่อว่าสถานการณ์ upside down เอ้ย downside ของทั้งหุ้นพลังงานราคาน้ำมันแล้วก็ตัว SET Index เนี่ยจะไม่ได้เยอะนะครับส่วนจะเยอะแค่ไหนมาดูภาคบริการอันนี้คือสรุปคร่าวๆก่อนพี่ปูครับว่าลงมาที่ตรงนี้พี่ปูก็จะบอกว่าถ้าตอนนี้เราดูปตทเราดู เอส พี อาร์ ซี เราดู พี จี นะครับแต่ถามพี่ปูว่าแล้วถ้า timing ในการซื้อครับพี่ปูพี่ปูคิดว่า ก่อนล็อกดาวน์เราซื้อไปก่อนไม้หนึ่งเลยไหมแล้วถ้าล็อกแล้วลงมาอีกเราซื้อเพิ่มไปเลยไหมหรือว่าเราคิดว่าพี่ปุ๊มีการ recommend ต้นปียังไงดีครับสำหรับใครที่ไม่มีหุ้นเลยครับพี่ปุ๊
คือคืออย่างอย่างพวก retail oil operator นะครับ
อืม
เรา recommend ให้ซื้อไม้แรกเราแบ่งออกเป็นสี่ไม้นะครับไม้แรกไปตอนที่งบไตรมาสสามออกนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาทำจุดต่ำสุดนะครับไม้ที่สองเนี่ยก็คือตอนสิ้นปีนะครับก็คือราคาอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะเราเพิ่งเปิดมาเทรดวันแรกไม้ที่สามเนี่ยเราแนะนำให้ซื้อแถวแถว
อืม
งบ งบปีออกละกันเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นเป็นจุดที่ต่ำสุดของ
อืม
earning ก็คือ earning จะ bottom out ใน quarter สี่ แล้วไตรมาสหนึ่งจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ไม้สุดท้ายเนี่ยก็ก็ไปว่ากันหลังหลังไตรมาสหนึ่งไปเลยซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอ่อเราเชื่อว่าไอ้ไอ้ตัว supply
อืม โควิดน่าจะเบาแล้วด้วย
อ่าโควิดน่าจะเบาแล้วและและภาพจะค่อนข้างชัดแล้วนะครับก็แบ่งออกเป็นสี่ไม้นะครับ
อืม อืม
โดยในส่วนของโรงกลั่นเนี่ยเราเราแนะนำให้ซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยงบไตรมาสสี่เนี่ยดีกว่าไตรมาสสาม นะครับ
ครับ
จี ไอ เอ็ม ปัจจุบันเนี่ยยังยืนอยู่แถวๆระดับประมาณสัก ห้าถึงหก เหรียญนะครับก็ก็ยังถือว่าค่อนข้าง healthy นะครับคือเราเราไม่ได้คาดหวังว่าในในปีนี้เนี่ย จี ไอ เอ็ม มันจะขึ้นไป เจ็ดแปด เหรียญนะครับ อยู่แค่ ห้าถึงหก เหรียญเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นทยอยสะสมในในในระยะยาวนะครับ
ครับ
โดยในส่วนของปตทเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยปตทเนี่ยเป็นเป็นแค่ตัว hedge นะครับของพอร์ตนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ย เราเราเรากลัวว่าเอออาจจะมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นนะครับเพราะเรายังไม่รู้ว่าโอไมครอนเป็นยังไงแล้วก็ราคาปตทค่อนข้าง
ครับ อืม
resilient นะครับก็คือไม่ไม่ค่อยลงไม่ค่อยขึ้นนะครับเราก็เลยเลือกเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปตทก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์มันกลับเป็นเป็น
ครับ อืม
blue sky case ก็ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะได้ประโยชน์เพราะว่าเขาก็จะได้ประโยชน์จากไอ้พวก downstream ที่มันได้ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยเราก็เลยเลือกปตทเข้า
อ๋อ
เป็นตัว hedging อีกตัวหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็จะสังเกตได้ว่าเราก็จะลดในแง่ของตัวที่เป็นตัวอันดับสองลงไปก็คือไม่ได้เลือกโรงกลั่นเข้ามาสองตัวไม่ได้เลือก
อืม
Retail Oil Operator เข้ามาสองตัวแต่ว่าเราเลือกเป็นปตท
โอเคชัดเจนมากครับพี่ปุ๊วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ